สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่เพชรนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตึกสี่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ น้องๆ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าพี่เรียนคณะอะไร ใช่แล้วครับพี่เรียนคณะบริหารธุรกิจครับ สาขาวิชาการตลาดนั่นเองนะครับ วันนี้พี่จะมาบอกข้อมูลที่น้องๆ ควรจะรู้ครับว่าคณะบริหารธุรกิจเนี่ยเรียนอะไรบ้างครับ พี่จะบอกให้ครับ เราจะได้เรียนวิชามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาของการเขียนโค้ดเราก็มีนะครับ ซึ่งอยู่ในสาขาวิชาระบบสารสนเทศครับ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรายังมีสาขาวิชาการตลาดที่สอนในเรื่องของการเป็นนักการตลาดในยุคดิจิทัลด้วยครับ กับวิชาการสื่อสารการตลาดสมัยใหม่ครับ แล้วเราก็มีวิชาการเงินการลงทุนครับ ซึ่งช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถวิเคราะห์และจัดสรรปันส่วนในการใช้เงินและการลงทุนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนวิชาบัญชีเราก็มีนะครับ สามารถต่อยอดให้น้องๆเนี่ยเป็นนักบัญชีได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งน้องๆคนไหนนะครับ สนใจที่อยากจะเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจอย่างแท้จริง คณะบริหารธุรกิจของเราคือคำตอบครับ